แบงค์แดง หนึ่งร้อย บาทแลกส่วนลดกับ สี่หมื่น เอาไปได้เลยครับ รถสวยมากคันนี้นะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่หาค่อนข้างจะยากนะครับ ก็คือจะเป็นเจ้า Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ Entry นะฮะ Z Edition แคปตัวเตี้ยเกียร์ออโต้นะครับ หายากกว่าตัวเกียร์ธรรมดาเยอะ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างตัวเกียร์ธรรมดาเราจะเห็นในการอัปเดตตัวรถของที่โชว์รูมเราก็บ่อยไหมครับ ค่อนข้างที่จะบ่อยนะ และก็มีหลายสีให้เลือกนะครับ แต่จำนวนแบบนั้นเนี่ยก็คือจะเป็นตัวเกียร์ธรรมดา แต่รุ่นที่มันหายากเนี่ยก็คือจะเป็น Z ที่เป็นตัวเกียร์ออโต้แบบอย่างนี้ ป้ายแดงเนี่ยราคาอยู่ประมาณ หกแสน หก หกแสนสาม นะฮะ บวกลบคูณหารแล้วแต่มาจงมาจิ้นแต่ละที่นะครับ อันนั้นก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่งแต่เนี่ยพูดราคาโดยรวมอัปเดตเป็นตัวราคาในปีนี้ ล่าสุดเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะฮะ เพราะนั่นตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดพี่ๆที่กำลังรับชมคลิปอันอยู่ นะครับ ส่วนใหญ่เขาจะเรียกกันว่าอะไรนะ อันเผารอย อันเผารอย อ่า นะครับ ดูคลิปอันเผารอยมากับ Z Edition Cab Gear Auto ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้ เอาแบงค์ร้อยมาใบหนึ่งนะครับ จองเป็นแค่ร้อยเดียว เอาแบงค์ร้อยมาให้อันใบหนึ่ง และอันจะทำส่วนลดให้ทันที สี่หมื่น บาทนะฮะ ฟรีดาวน์นะครับ ตัวนี้เนี่ยสีขาวเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมจมน้ำหรือว่าตัดต่อผิดกฎหมาย อันนี้คือเรารับประกันคุณภาพ เรารับประกันหลังการขายอยู่แล้วนะฮะ ก็ในจุดเด่นก็คือจะเป็นตัวหน้านะครับ ที่เป็นกระจังหน้าสีดำเป็นโนแบล็ก แล้วก็ตัวกรอบกับคิ้วก็จะเป็นแบบโครเมียมนะฮะ คราวนี้อาจจะให้ดูตัวเครื่องยนต์นิดนึงครับ สำหรับตัวจุดที่มันเปลี่ยนไปเนี่ย ถ้าเกิดเป็นเครื่องนะ ก็จะเป็นตัวหัวฉีดอย่างเดียว เพราะว่าอย่างปกติเนี่ยมันจะเป็นแบบธรรมดา แต่ตัวนี้เขาก็จะเรียกว่า direct injection แบบ ไอ อาร์ นะฮะ สอง จี ดี นะครับ สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี ตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าครับ แต่ถ้าเกิดมันเป็น สองจุดสี่ เกียร์ออโต้ แรงบิดสูงสุดมันอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรนะฮะ มัน มันจะมีหลายอย่างนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิด สองจุดสี่ เกียร์ธรรมดากับออโต้เนี่ย มันจะจำได้ง่าย แต่ถ้าเกิด สองจุดแปด มันจะมีแบ่งออกมาเป็น สอง ลักษณะนะครับ อันนั้นเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน ถ้าเกิดตัวรถเป็น สองจุดแปด นะครับ แผ่นพงแผ่นเพจสติ๊กกงมกนะครับ อยู่ครบ ฉนวนกันความร้อนหลังแผงเครื่องยนต์ ฉนวนกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนะฮะ คานเดิมนะครับ เครื่องเดิมไม่มีหลวมนะฮะ แล้วก็รถไม่มีการย้อมแมวมาแน่นอนนะครับ คือถ้าเกิดอย่างแบบนี้เนี่ย เราเปรียบเทียบในเรื่องของความคุ้มค่านะ อันก็สามารถที่จะบอกพี่ๆได้เลยว่าโดยเบื้องต้นเนี่ยราคาที่เราขายไว้เนี่ย มันถูกกว่าป้ายแดงอยู่แล้วนะครับแล้วก็ความคุ้มค่าอย่างที่สองเนี่ยคือพี่ๆไม่ต้องใช้เงินออกรถ นะฮะสำหรับอย่างที่สามเนี่ยฟรีดาวน์ได้เลย มีเครดิตไม่มีเครดิต Z Edition แคปตัวเตี้ยเกียร์ออโต้กันนี้ออกได้ทุกอาชีพออกได้ทุกจังหวัดและมันใช้เงินจองเพียงแค่ร้อยเดียว นะฮะแต่ถ้าเกิดจองร้อยเดียวนี่คือโปรโมชั่นที่จะได้สำหรับการดูในคลิปนี้มาถูกต้องใช่หรือไม่ไม่ใช่นะครับเดี๋ยวจะแถมให้มากกว่านี้อีกอาทิอย่างเช่นเงินสดกับบ้าน เก้าพัน แต่อย่าเพิ่งกด skip นะดูให้จบก่อนนะครับนี่ก็จะเป็นตัวโครงสร้างด้านหน้าของเหลวนะครับทุกอย่างอันเปลี่ยนให้ฟรีหมดแล้วก็ตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้ของเหลวนี่ถ้าเกิดเรานับโดยรวมก็คือจะเป็นทั้งหมดของตัวรถน้ำมันเบรกน้ำมันเครื่องน้ำยาหล่อเย็นนะฮะแบตเตอรี่แบตเตอรี่เรามีการดูให้หมดทุกอย่างนะครับผ้าเบรกจานเบรกนะฮะแล้วก็ล้อเนี่ยนะครับของเดิมมันจะเป็นแม็กอลอยลายนี้นะแต่ถ้าเกิดอีกหนึ่งจุดที่ไม่พูดไม่ได้นั่นคือตรงนี้ฮะ โป่งซุ้มล้อเพราะนั้นเนี่ยเราจะเรียกกันในภาษาอีกแบบก็คือเป็นรถกระบะตัวเตี้ยที่มีโป่งตัวสูงซึ่งถ้าเกิดอย่างแบบนี้เนี่ยจะมีเฉพาะ Z Edition อย่างเดียวนะฮะมันทำมาเพื่อรองรับสำหรับคนที่ชอบแต่งรถโดยเฉพาะอันนี้ถือว่ามีปัจจัยที่สำคัญมากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดอย่างปกติเนี่ยรถตัวเตี้ยมันจะมีโป่งแบบนี้ไม่ได้หรือถ้าเกิดอย่างรถตัวเตี้ยเนี่ยใส่ล้อแม็กขนาดขอบ สิบจุดห้า นะฮะหรือว่าประมาณ สิบเอ็ด นะครับตรงนี้เนี่ยคือมันจะไม่ล้นออกมาจากซุ้มแต่ถ้าเกิดอย่างเป็นของเดิมที่เราเห็นเนี่ยตัวนี้มันจะหุบเข้าไปเห็นไหมฮะตัวนี้คือมันจะหุบเข้าไปแบบนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอย่างเราใส่ตามปกติมันก็จะเป็นตัวเก้าครึ่งเก้าครึ่งเนี่ยระยะมันจะอยู่ในช่วงประมาณนี้อันเชื่อว่าพี่ๆน่าจะเคยเห็นกันดีเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็เคยมีการใส่ล้อแม็กสำหรับตัวรถรุ่นนี้อยู่แล้วนะฮะเพราะนั้นถ้าเกิดดูคลิปอันมานะครับ ตัวล้อแม็กเนี่ยเรื่องจิ๊บจอยมาคุยกันเรื่องจัดไฟแนนซ์ดีกว่าหรือไม่งั้นเนี่ยจองมาก่อนเลยดีกว่าร้อยเดียวนะครับไฟเลี้ยวก็อยู่ตรงกระจกมองข้างแต่ตรงนี้เสียอย่างหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดอย่างปกติเนี่ยมันจะเป็นโครเมียมนะครับแต่พอมาเป็นตัวโฉมนี้ปุ๊บมันเอาโครเมียมออกแล้วใส่เป็นตัวสีดำด้านแล้วก็ฟิล์มมีการติดมาแล้วนะฮะแต่ตัวบังลมหน้าเนี่ยจะเป็นสีอ่อนกว่าตัวบานซ้ายขวานะครับ คือถ้าเกิดอย่างฟิล์มเราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันแล้ว เบอร์ประมาณเนี่ยกำลังสวยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอย่างตอนกลางคืนเนี่ยเราขับรถเรามองไปอะไรพวกนี้คือมันจะได้ไม่ทึบจนเกินไปคิ้วกันศาสตร์มีมาแล้วนะฮะหลังคงหลังคาทุกอย่างเดิมหมดนะครับมือเปิดสีดำด้านเบ้ารองมือสีดำด้านนะฮะมันใส่ของใหม่เพิ่มเติมได้นะครับเกียร์ออโต้เนี่ยมันก็จะมีเป็นโหมด shift up shift down มาให้นะฮะจอ touch screen เนี่ยมันจะเป็นขนาด แปด นิ้ว มี Android Auto มี Apple CarPlay แต่บางท่านเนี่ยเขาก็มีเสียงวิจารณ์มานะฮะพี่ๆครับเคยได้ยินกันบ้าง คือสำหรับตัวจอทัชสกรีนแบบนี้เนี่ยมัน มันใช้ Android Auto กับ Apple CarPlay เนี่ยมันจะเป็นการใช้ที่ยังเป็นแบบเสียบสายอยู่นะแต่ถ้าเกิดอย่าง Isuzu เนี่ยที่มันเป็นตัว แอล ดี เอ นะครับพวกนั้นก็คือจะเป็นการ sync แบบไร้สายได้เลยเกียร์ออโต้หก speed นะฮะส่วนใหญ่เขาก็จะใส่มาให้ในจังหวะอัตราทดประมาณนี้นะครับรอบถือว่าไม่น่าเกลียดแรงม้าแรงบิดถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เอาอยู่ในทุกสถานการณ์ไม่ว่าบางทีเราอาจจะออกต่างจังหวัดบ่อยนิดนึงทำงานต่างจังหวัดหรือว่าใช้งานในชีวิตประจำวันเหมือนเดิมแบบนี้คือง่ายๆเลยกระจกไฟฟ้ากุญแจรีโมทนะครับแล้วก็ซอกหัวเก๋ง นี่ก็จะเป็นของเดิมนะฮะเม็ดองเม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่ครบนะครับคือถ้าเกิดอย่างรถยนต์มือสองเนี่ยส่วนใหญ่ที่อันเคยเคยสังเกตนะพี่ๆหลายท่านนะไม่ว่าจะดูคลิปแบบมาก็ดีหรือว่าจะ walk in เข้ามาหน้าร้านนะครับการดูรถยนต์มือสองเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ ไม่ไม่เห็นมีใครดูนะในจุดนี้ นะครับก็คือจะเป็นช่วงตะเข็บใต้ล่างท้อง หลายท่านเนี่ยก็อาจจะดูเป็นตัวรอยเม็ดอาร์คนะฮะ อันจะบอกให้นะครับนี่คือ trick ที่อันใช้มาจนถึงปัจจุบันนี้และได้ผลดีมาก นะฮะอันคิดแบบนี้ง่ายๆนะครับของพวกเนี้ยเราอาจจะรู้ว่ามันทำใหม่ได้หรือเราอาจจะไม่รู้ว่ามันทำใหม่ได้แต่สิ่งหนึ่งที่มันทำไม่ได้แน่นอนก็คือตัวใต้ท้องรถนี่แหละ มันจะทำยังไงล่ะ มันจะทำยังไงได้ล่ะ ถ้าเกิดอย่างข้างบนเนี่ยอย่างสมมุติว่าเป็นอู่นะหรือว่าเป็นเจ้าของรถที่ประสบอุบัติเหตุอ่ะข้างบนเรายังพอทำได้เพื่อความสวยงามแต่ถ้าเกิดอย่างข้างล่างเนี่ยไม่ได้จะทำให้เดิมยังไงมันก็มีจุดสังเกตอยู่แล้วเพราะว่าสำหรับการเชื่อมตัวแคสซีเนี่ยนะฮะทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเนี่ยมันจะมีความเสมอใกล้เคียงกันและมันจะเป็นรอยที่แบบดูแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่ใช่ของใหม่อ่ะอ่าเป็นรอยเชื่อมที่เป็นติดรถกับรอยเชื่อมที่มันเป็นตัวเชื่อมใหม่มาแบบเนี้ยคือมันจะดูง่ายมากนะครับแล้วก็ล้อหลังก็จะเป็นไซส์เดียวกันยางก็จะเป็นตัวดันลอปนะฮะอันนี้จะเป็นยางติดรถมานะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้มีการเปลี่ยนนะ สำหรับอย่างรุ่นใหม่ๆเลยเนี่ยเราจะเห็นเป็นตัว Bridgestone เนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะครับเพราะว่ารถแบบปี สองพันยี่สิบเอ็ด มันจะเปลี่ยนยางไปเลยเนี่ยว่ามันก็ไม่ใช่นะเพราะว่าการใช้งานเนี่ยมันอยู่ในไมล์หลักหมื่นเองนะครับและนี้เราก็มีการดูช่วงลงช่วงล่างทุกอย่างเสร็จสับเรียบร้อยครบหมดฝาท้ายเดิมนะฮะรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนนะครับมือเปิดก็จะเป็นสีดำด้านเนี่ยมันมันเก็บสีดำด้านนะเยอะเกินไป ควรที่จะมีการตัดกับสีขาวด้วยนิดนึงแต่ถ้าเกิดอย่างรถเป็นสีดำเนี่ยอันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยน่าซีเรียสนะฮะเพราะเวลามันมองเนี่ยมันจะคุมในโทนทึบแต่ถ้าเกิดยังเป็นรถสีขาวแบบนี้ควรที่จะมีของแต่งแบบเล็กๆน้อยๆอะไรพวกนี้มาให้นะครับแต่หลายท่านเนี่ยเขาก็วิจารณ์เพิ่มนะ สำหรับจอตัวเนี้ยถามว่ามันติดกล้องมองหลังได้ไหมมันติดได้นะครับ พอเวลาเราจะเอาไป ซิงก์กับตัวกล้องมองหลังเนี่ยมันต้องทำแบบนี้ เขาจะเรียกว่าปลดปลดล็อกหน้าจอ นะฮะคือเอาจอเนี่ยไปปลดล็อกเหมือนกับของ Innova Innova เนี่ยพอเวลาเราไปปลดล็อกปุ๊บมันก็สามารถดู ดี วี ดี หรือว่าดูหนังแบบไม่ต้องดึงเบรกมือได้ นะฮะแต่ตรงนี้คือมันไม่เกี่ยวเราทำการแค่ปลดล็อกตัวจอเพื่อที่จะเอากล้องมองหลังเนี่ยแสดงขึ้นมาในตัวจอแปดนิ้วตรงนั้นซึ่งมันสามารถทำได้แต่ถ้าเกิดอันทำได้ไหมการปลดล็อกอันนี้อันทำไม่ได้แต่อันสามารถเล่าสู่กันฟังให้ฟังได้นะครับ ก็สำหรับตัวรถ Z Edition คันนี้รอบคันไม่พูดเยอะแล้วครับขายเลยดีกว่านะเอาแบงค์ร้อยมาใบหนึ่งมาแลกกับส่วนลด สี่หมื่น อันทำให้ได้อันทำได้จริงไม่ขายฝันไม่มีข้อแม้ไม่มีเงื่อนไขนะฮะตัวนี้นะครับเราตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อความชัดเจน ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเพราะนั้นถ้าเกิดพี่ๆดูคลิปอันมาทำยังไงอันทำส่วนลดให้ทันที สี่หมื่น บาท สี่หมื่น นี่เยอะมากนะครับไม่น้อยนะเยอะมากๆเลยเราสามารถคิดคำนวณว่าเอาตัวเงินที่เราจะเสีย สี่หมื่น เนี่ยไปทำอย่างอื่นได้อีกตั้งเยอะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดซื้อ Z Edition คันนี้กับอันเพาลอยลดทันที สี่หมื่น เหลือราคาขายเพียงแค่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท คราวนี้ครับลด สี่หมื่น มันยังไม่พออีกใช่ไหมงั้นเอาเพิ่มเติมไปอีกตัวนี้จองหนึ่งร้อยบาทอันนี้ทราบกันดีอยู่แล้วนะฮะเอาเงินสดกลับบ้านไป เก้าพัน อันแถมเงินสดกลับบ้าน เก้าพัน รวมแล้วเนี่ย สี่หมื่นเก้าพัน เกือบ ห้าหมื่น นี่คือส่วนลดที่คุณลูกค้าจะได้จากรถคันนี้เงินสดกลับบ้าน เก้าพัน เอามาทำเป็นอะไรอย่างอื่นก็ได้นะครับแล้วก็ฟรีน้ำมันเต็มถังครับ น้ำมันเต็มถังนะ ถ้าเกิดอย่างตัวเนี้ย บี สิบ เติมได้นะ จะ fix มาเลยว่าเฮ้ยอยากได้น้ำมันอ่าเป็นของปั๊มนี้เป็นเป็นดีเซลแบบนี้นะฮะสามารถ fix ได้เพราะว่าตรงนี้เราเติมให้ฟรีนะครับแล้วก็จัดส่งฟรีทั่วประเทศต่างจังหวัดไม่เกี่ยวแล้วครับ ถึงคุณลูกค้าที่กำลังดูอยู่พี่ๆที่กำลังรับชมอยู่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกคันนี้กับอันปฏิพัทธ์ออโต้ได้นะฮะแล้วก็ตัวดอกเบี้ยรถใหม่แบบนี้ถ้าเกิดดอกเบี้ยแพงเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องนะฮะเพราะนั้นเนี่ยอันสามารถทำให้ได้ต่ำสุดอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้า เริ่มต้นเลยครับเริ่มต้นเลยฮะมีเครดิตไม่มีเครดิต Z Edition คันนี้ออกได้ทุกอาชีพออกได้ทุกจังหวัดนะครับ แต่ถามว่าพอไหม ยังไม่พอก็ได้ งั้นอันแถมให้อีกโปรหนึ่ง อันจะช่วยผ่อนค่างวดให้อีกครึ่งปี หกเดือนเนี่ยอันจะช่วยแบ่งเบาภาระพี่ๆไปได้เยอะนี่คือสิ่งที่พี่ๆจะได้จากการซื้อรถที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้และซื้อกับอันปฏิพัทธ์ออโต้ขอให้ดูคลิปนี้มาทุกอย่างจบเลยนะฮะส่วนถ้าเกิดอย่างนอกเหนือจากนี้ใส่ตู้ใส่ข้อ คุยกันหลังไมค์ได้ครับ เพราะว่ามีพร้อมการจดทะเบียนลงเล่มให้ทันที สนใจนะฮะ โทรมาเลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สี่ รักอันชอบอัน อยากซื้อรถอันโทรมาได้เลยนะฮะ และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ